สวัสดีค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาขุดหลุมนะคะเพื่อรอกันปลูกกล้วยนะคะเดี๋ยวขุดหลุมกล้วยรอไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะพอได้น้ำได้น้ำลงสระจักหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาขุดหลุมกล้วยกันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราก็ขุดหลุมกล้วยแล้วนะคะ อันนี้หนึ่งหลุมนะคะ นี่เราขุดได้หกหลุมนะคะหนึ่งสองหลุมสามหลุมสี่หลุมห้าหลุมและหกหลุมนะคะ เอาขุดแค่นี้ก่อนนะคะมาละนิดมาละหน่อยแล้วเดี๋ยวเอาไปเอากล้วยลงมาปลูก ให้ดูน้ำสระ นั่งมาเล็ดนะคะ รออีกสักสามเดือนเป็นไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่ไปขุดหลุมกล้วยแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวมาขุดหน่อกล้วยกันนะคะค่ะ โอเคนะคะ นี่ก็คือกล้วยที่ก้อยขุดนะคะ ได้สาม สามหน่อ แล้วเราจะเอาสามหน่อนี้ไปปลูกก่อนนะคะ ค่ะโอเคค่ะ มือนี้นะคะ ภารกิจปลูกกล้วยของก้อยนะคะตั้งแต่ขุดหลุมปลูกนะคะแล้วก็ไปขุดหนอกล้วย แล้วก็มาปลูกต้นกล้วยตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจปลูกกล้วยว่าแม่นเรื่องกล้วยกล้วยนะคะ ได้เหงื่อค่ะได้ออกกำลังกายแข็งแรงนะคะ เกษตรกรฟันน้ำนมสู้ๆต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ